เซไตคะถ้าเราจะไปอยู่ญี่ปุ่นเราจะต้องไปแลกเงินสกุลเงินเยนเนี่ยที่ไหนได้บ้างนะคะ เอาเป็นว่าถ้าเราจะไปญี่ปุ่นไม่ว่าเราจะไปเที่ยวไปเรียนไปทำงานหรือไปอะไรก็แล้วแต่นะคะ เราจำเป็นต้องถือเงินเยนที่เป็นเงินสกุลญี่ปุ่นไปด้วยนะคะ จริงๆแล้วหลักๆสถานที่ที่สามารถแลกเงินได้มีอยู่ 3 ส่วนด้วยกันนะคะ อันดับแรกเลยก็คือธนาคารนั่นเองค่ะ เดินไปธนาคารเลยนะคะ ธนาคารส่วนใหญ่มีเงินเยนให้เราแลกอยู่แล้วนะคะ เพียงแต่ว่าถ้าเกิดน้องๆหนูๆคนไหนที่อยู่ต่างจังหวัดนะ ถ้าเกิดเป็นธนาคารสาขาเล็ก ๆ อะไรประมาณนี้ก็อาจจะไม่มีนะคะ ก็อาจจะต้องเข้าไปในเมืองนิดนึงอะไรประมาณนั้นนะคะ อันนี้คือสถานที่แรกเนาะ สถานที่ที่ 2 ก็คือแลกเงินตามเคาน์เตอร์ที่เขาให้แลกเงินข้างนอกธนาคารนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ใครที่อยู่ในโซนที่เป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรสถานที่ที่มีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเยอะๆนะ ยกตัวอย่างเช่น ในกรุงเทพนะห้างใหญ่ๆอะไรแบบนี้นะคะ หรืออาจจะเป็นภูเก็ตพัทยาแบบนี้นะที่มีนักท่องเที่ยวต่างชาติเยอะๆ จะมีตู้ที่เป็นเคาน์เตอร์แลกเงินโดยเฉพาะเลยนะเขาก็จะเขียนเงินตะกุลเยอะแยะมากมายเลย เราสามารถไปแลกเงินเยนที่เคาน์เตอร์เหล่านั้นได้นะคะ นั่นคือสถานที่ที่2เนาะส่วนสถานที่ที่ 3 สุดท้ายเลยก็คือไปแลกที่สนามบินนั่นเองค่ะ สนามบินในประเทศไทยนะทุกสนามบินมีเคาน์เตอร์แลกเงินเยนแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นสรุปแล้วมี 3 ที่เนาะธนาคารนะคะเคาน์เตอร์ข้างนอกแล้วก็สนามบินนะคะ คราวนี้นะคะ ถ้ามันมีใครมาเสนอให้เราแลกเงินนอกเหนือจากนี้นะ ถามว่าเป็นไปได้ไหมก็อาจจะเป็นไปได้ แต่ว่ามันมีความเสี่ยงเด้อพวกตลาดมืดอย่างเงี้ยไม่เอานะคะ ให้เราไปแลกเงินตามสถานที่ที่เซไตแนะนำไปนะคะ ส่วนในเรื่องของ rate หรือว่าอัตราแลกเงิน แต่ละที่อาจจะมีค่าธรรมเนียมหรือว่า rate ที่ถูกแพงไม่เท่ากันนะคะ เราก็เช็คอินเทอร์เน็ตดีๆ แล้วกันเนาะว่าตรงไหนที่เขาให้แลกเงินที่ rate มันดีหน่อยอะไรประมาณนั้นนะแต่เอาเข้าจริงมันก็ไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่ละค่ะ ถ้าเกิดว่าเราแลกไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะคะ